สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ 20 มีนาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวพารวยตัวเน้นติดดาวกันอีกครั้ง โดยที่ค่ำคืนวันนี้ เรามีมาฝาก EP เดียวตัวเดียวนะครับแก้เหงา ก็ถือว่ามั่นใจสดเน้นสดในค่ำคืนวันนี้แหละ ฮาลิแฟกกับเชสเตอร์ฟิลด์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคป ฮาลิแฟกกับเชสเตอร์ฟิลด์ เป็นเกมในเนชั่นลีกนะครับ แข่งขันกันตอนตี 2:45 สนนราคาให้ทีมเยือนเชสเตอร์ฟิลด์ บุกมาต่อครึ่งลูก-10เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูรายละเอียดกันครับ ว่าพื้นฐานของเกมคู่นี้ เป็นอย่างไรตั้งแต่อันดับและคะแนนในตาราง ผลงาน 5 เกมหลังสุด การลงทุนการทำกำไรของทั้งสองฝั่งนะตัวไหนทำตังตัวไหนไม่ทำตัง แล้วก็การเจอกัน แล้วค่อยไปตอบบทสรุปด้วยพูลและแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง5ราย มองเกมคู่นี้ว่าอย่างไร นะเดี๋ยวบอลโอเคจะไล่เรียงกันไปทีละ step นะครับ เริ่มต้นที่ในตารางลีกก่อนเลย ในตารางลีกมีทั้งหมด 24 ทีม ฮาลิแฟกและเชสเตอร์ฟิลด์เป็นทีมในกลุ่มนำ ถือว่าเป็นทีมในกลุ่มเลขตัวเดียว ฮาลิแฟกเป็นทีมอันดับที่ 9 ครับ มีอยู่ 59 คะแนน โดยคะแนนที่พวกเขามีอยู่ ยังสามารถลุ้นเลื่อนอันดับขึ้นไปได้สูง มากถึงอันดับที่ 5 หรืออันดับที่ 6 ได้เลย นะหรือจะมองไปไกลถึงอันดับที่ 4 ก็ยังไหวนะจริงๆแล้วอ่ะ เพราะว่า 59 คะแนนเนี่ย ทีมที่เหนือพวกเขาเนี่ยมีทั้งเสมอกัน มีทั้งนำ1คะแนน 2 คะแนน 4 คะแนนอะไรก็ว่ากันไป ก็ถือว่าฮาลิแฟกยังลุ้นยาวๆครับ ยิ่งถ้าผลงานดีก็ยิ่งมีโอกาสขยับได้เรื่อยๆส่วนเชสเตอร์ฟิลด์นั้นเป็นจ่าฝูงหัวหาดยึดแบบสบายๆมีคะแนน 92 แต้ม 92 คะแนน ห่างจากทีมตามเนี่ยโอ้โห คะแนนนี่ เท่าไหร่อันนั้นอะเนาะ92 ลบ 68 ลองลบดูกันนะตอนนี้หัวมันโอเคอื้อไปหมดละ นะไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่ นะก็เลยคิดอะไรไม่ค่อยออกตื้อๆก็มีระยะห่างมากพอมีระยะห่างมากเนี่ยเชสเตอร์ฟิลด์ก็ลุ้นไม่กดดัน ไม่ซีเรียสผลงานเอาแค่ประคองตัวยังไงก็เข้าป้าย เพราะว่าคะแนนเยอะขนาดเนี้ย เอาจริงๆนะพลาดแพ้ทั้งสามเกม หายไปสัก9คะแนน ยังไม่เดือดร้อนเลย เพราะทีมที่ตามมามีไม่ถึง70อ่ะ แต่นี่จะมี90กว่าจะไปแตะ100อยู่แล้วอ่ะ นะ ก็ต้องบอกว่าห่าง120กว่าคะแนนอ่ะ เพราะนั้น ตอนนี้เชสเตอร์ฟิลด์ก็ถือว่าเล่นแบบ ชิลมากประคองตัวเข้าไป นะครับทดสอบทีมทดสอบเตรียมทีมยังได้เลย นะครับก็อยู่ที่ว่าเชสเตอร์ฟิลด์จะมาแนวไหน นะและนี่ในเบื้องต้นครับนี่คือในเบื้องต้นเลยฮาลิแฟกกับเชสเตอร์ฟิลด์ นะสถานการณ์อาการ อันดับ9 กับ 1ด้านผลงานฮาลิแฟก กำลังมาดีมาแรง ชนะเกมลีก4จาก5เกมหลังสุด ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าพวกเขาโชว์ฟอร์มดีแบบนี้ มันมีโอกาสขยับอันดับขึ้นไปได้อีกเยอะเลย นะอีกเยอะ และผลงานที่ชนะ4เกมเนี่ยก็จะเห็นว่าพวกเขา ชนะได้ทั้งเกมนอกบ้านในบ้านนะ ไม่ใช่แค่เอียงไปทางใดทางหนึ่งในว่าเก่งในบ้านแต่ว่าไม่เก่งอะไรอย่างนี้แต่ช่วงนี้บอกเลยเก่งทั้งนอกบ้านในบ้าน การลงทุนก็ดีตามครับเพราะกำไร4เกมขาดทุนเกมเดียวหักลบกบหนี้แล้วยืนแดนบวก มีกำไรทำตังสบายๆแต่แน่นอนแหละ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครไปลงทุนถึงขั้นเนชั่นแนลลีกอังกฤษหรอก นะส่วนใหญ่ไปไม่ถึงหรอกส่วนใหญ่แค่เดินแชมเปี้ยนชิพนี่เราก็เมามันกันจะแย่แล้วนะ หลุดไปลีกทูเล่นในแค่บางวันที่ไม่มีบอลเราถึงไปลีกวันลีกทูกันนะ อันนี้มันยิ่งกว่านั้นอีกอะโอ้โหแต่ดีนะว่า ก็ยังมีคำอธิบายการราคาต่อรองเกิดขึ้นให้เรารู้ว่ากำไรไม่กำไร นะแต่ถ้าใครอยู่กับอาร์นิแฟกก็มีกำไรแหละ นะอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนของพวกต่างประเทศเขาลงทุนกันนะ อย่างเช่นเป็นหลักเลยก็อย่างเช่นแบบว่า ฮาลิแฟกเป็นทีมในเมืองชั้นอะไรอย่างนี้ แต่ก็ตามฮาลิแฟกทีมเมืองชั้นประมาณนั้น เชสเตอร์ฟิลด์เป็นจ่าฝูงครับผลงานก็แน่นอนดีชนะ3 เสมอ 1แพ้ 1นะชนะ3เสมอ 1แพ้ 1โอเคอยู่ นะแต่ว่าด้วยความที่พวกเขาเหนือชั้นกว่าคนอื่นเพราะว่า ตอนนี้เจอใครในลีกเชสเตอร์ฟิลด์ต่อหมด ในบ้านก็ต่อแพงด้วย นอกบ้านก็ต่อไปหมด เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำกำไรหรือไม่กำไรเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าจะยิงขาดไม่ขาดด้วยเพิ่มเติมเข้ามา นอกจากชนะกับเสมอหรือแพ้ และแน่นอนแม้ผลงานจะดีชนะ3 เสมอ 1แพ้ 1แต่การลงทุน ก็เริ่มมีปัญหาเพราะบางเกมมันยิงไม่ขาดเนี่ย กำไร2เกมขาดทุนเป็น3เกมหักลบกับหนี้แล้วยืนแดนลบ กลายเป็นว่าทีมอันดับที่9ผลงานดีและมีกำไร แต่ทีมจ่าฝูงเชสเตอร์ฟิลด์ ที่ดูเหลื่อมล้ำดูโดดเด่นกว่าชาวบ้านเขา ผลงานก็ดีเหมือนกันชนะ3เสมอ 1แพ้ 1แต่การลงทุนขาดทุนอ่ะ การเจอกันถือว่าก้ำกึ่งอยู่นะ5เกมหลังสุดเชสเตอร์ฟิลด์ ชนะไป3ครั้ง ฮาลิแฟกซ์ชนะไป2ครั้งอันนี้การเจอกัน เพราะนั้นในข้อมูลภาพรวมเนี่ยถ้าเราดูจากอันดับและคะแนนตารางแน่นอนเชสเตอร์ฟิลด์มันเป็นจ่าฝูงมันดูดีกว่า แต่พอดูผลงานกับการลงทุนเนี่ยผลงานถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่ แต่การลงทุนฮาลิแฟกซ์ดีกว่าแบบเด่นๆเลย ชัดๆเลย การเจอกันถือว่าสูสี ทีนี้เราโยกมาดูตัวพูตัวแฮนดิแคปกันบ้าง ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5รายวันนี้ในราคาพู เจ้า ปรับราคาช่องเจ้าบ้านแฮลิแฟกซ์4-1 ปรับราคาลดลง นะเสียงข้างมาก4รายเชื่อใจฮาลิแฟกซ์ และในขณะเดียวกันก็มี4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเชสเตอร์ฟิลด์จ่าฝูง เจ้าเสียงข้างมากไม่เชื่อใจเชสเตอร์ฟิลด์ไม่โกงเชสเตอร์ฟิลด์4-1 ลดลงในช่องฮาลิแฟกซ์แต่4-1 เพิ่มขึ้นในช่องเชสเตอร์ฟิลด์ ตรงกันข้ามนะเสียงข้างมากตรงกันข้ามเชื่อใจเจ้าบ้านกับไม่เชื่อใจทีมเยือน ส่วนโอกาสเสมอขึ้น3ลง2กักกักขึ้น3ลง2กักกัก แฮนดิแคปครึ่งลูกของเชสเตอร์ฟิลด์ เจ้า4-1 ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลรอง และ4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอลต่อ เพราะนั้นทั้งพูทั้งแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง5ราย ต่างเลือกเชื่อใจบอลรองเจ้าบ้านฮาลิแฟกซ์ อย่างโดดเด่นชัดเจน และเมื่อสักครู่นี้ที่เราดูข้อมูลพื้นฐาน ถ้าเรามองในแง่มุมผลงาน ล่าสุดกับการลงทุนก็เป็นฮาลิแฟกซ์ที่ดูดีกว่า การเจอกันก็สูสี ชนะ3กับชนะ2ใกล้เคียงกันมาก มีที่ห่างก็คืออันดับและคะแนนตารางคืออันดับที่1อันดับที่9เท่านั้นเอง เพราะนั้นในภาพรวมฮาลิแฟกซ์บวกกับพูโดยแฮนดิแคปแล้วน่าสนใจกว่าเยอะ ส่วนรองฮาลิแฟกซ์เจ้าบ้านเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดประจำค่ำคืนวันนี้นะวันพุธเนี้ยตัวเดียว นะเดี๋ยววันพฤหัสเรา ค่อยมาว่าต่อในส่วนของกระชับมิตรแล้วก็เกมทีมชาตินะ ขอให้เราโชคดีสวัสดีครับ